นี่ทุกคนปลาอินทรีที่เราได้ เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเอาปลาอินทรีเมื่อกี้แพก็โทรมาว่าได้ปลาอินทรีอยู่บางส่วนครับเพราะว่าเรือใกล้หยุดหงายแล้ว แล้วก็ปลาอินทรีก็เหลือน้อยราคาก็จะแพงด้วยวันนี้เนี่ยผมจะจำเป็นต้องไปเอาปลาอินทรีที่แพนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศตอนขับรถไปเอาปลาที่แพนะครับไปกัน หลายคนอยากรู้นะครับว่าเรือหยุดหงายเนี่ย มันคืออะไรเรือหยุดหงายหมายความว่า ชาวประมงเรือใหญ่เนี่ยเขาจะหยุดพักเรือประมาณ1สัปดาห์นะครับเนื่องจากน้ำในทะเลมีปริมาณที่สูงแล้วก็น้ำจะเชี่ยวทำให้ มีความลำบากในการจับปลานะครับเขาก็เลยหยุดพักดังนั้นเนี่ยวันนี้แพโทรมาผมก็เลยจำเป็นไปเอาปลาอินทรีนะครับปลาอินทรีประมาณ16กิโล จะเอามาทำน้ำพริกปลาอินทรีนะครับ เป็นปลาอินทรีขนาด2กิโลกว่าๆมั้งที่ว่าที่แพก็โทรมาเมื่อกี้แล้วก็ ประมาณ5 6 7ตัวมั้ง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าที่แพเขาทำอะไรกันบ้างนะครับก่อนที่เรือจะหยุดหงาย ดูต่อให้จบนะครับ นี่คือบรรยากาศถึงแพแล้วนะครับบรรยากาศก่อนที่เรือจะหยุดหงายนะครับจะมีรถ พ่อค้าคนกลางแม่ค้าคนกลางมารับปลาไปขายต่อนะครับดูทุกคนเยอะมากๆแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นโรงน้ำแข็งบดนะครับสำหรับใส่ในเรือแล้วก็ออกไปให้จับปลา นะพ่อค้าแม่ค้ามาเอาน้ำแข็งบดเต็มเลย ถึงแล้วนะครับแพโชคอุดมแพโชคชุมศิลป์ โอเค ถึงแล้ว ได้เยอะพี่ นี่ทุกคนปลาอินทรีที่เราได้พี่เขาเก็บไว้ให้นะครับเป็นปลาอินทรีจากเรือ นะครับ เรือใหญ่นะครับนี่เป็นใบบ้างประมาณ 6-7 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปลาเนี่ยไปทำน้ำพริกต่อนะครับดูบรรยากาศนะครับอันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของเรือนะครับก่อนที่จะหยุดหงาย นะครับจะมีพี่น้องมาช่วยเลือกปลาเป็นเรือใหญ่ ได้ <laughs> แพโชคชุมศิลป์ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้วันสุดท้าย
ใช่
เพราะลำละพันโล
นี่ทุกคน วันสุดท้ายก่อนที่เรือจะหยุดหงายนะครับบรรยากาศอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ แล้วก็ปลาก็ได้แค่ประมาณ16กิโลนะครับแล้วก็เรา เอาไปทำน้ำพริกเลยนะครับเราจะได้ปลาสดๆเนี่ยไปทำน้ำพริกเลยแล้วก็รออีกประมาณ1สัปดาห์เรือจะเข้าใหม่ ดูบรรยากาศโอเคไปกลับกัน โอเค พี่ครับ ไปพี่ครับสวัสดีครับ ครับครับโอเคทุกคนเนี่ยฮะปลาโอเคไปกัน แพโชคชุมศิลป์นะครับ วันสุดท้ายของน้ำนี้นะครับน้ำนี้หมายความว่า เขาเรียกว่าช่วงในการจับปลาจะหมดลงแล้วก็เจอใหม่อาทิตย์หน้าไป แพปลาโชคชุมศิลป์ครับอยู่ห่างจากโรงงานบังเทศประมาณแค่ ประมาณ700 เมตรนะครับ ซึ่งไม่ไกลนะครับ โรงงานบังเทศเองก็อยู่ใจกลางเมืองปากบารานะครับแล้วก็แพโชคชุมศิลป์ ก็จะอยู่ตรงแถบ เขาเรียกว่าเป็นร่องน้ำเป็นคลองครับ ขับมาไม่ไกลครับ ปากบาราขึ้นชื่อว่าเป็น แหล่ง วัตถุดิบอาหารทะเลที่ใหญ่ ระดับหนึ่งของภาคใต้นะครับอุ้ยชนไก่ ดังนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดจังหวัดสงขลาตรัง หรือว่าพี่น้องจากสามจังหวัดเนี่ย หลายคนชอบนิยมมารับซื้อปลาเพื่อที่จะนำไปขายต่อนะครับ ไปยัง จังหวัดของตัวเองนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของน้ำนี้นะครับ แล้วก็เจอกันอีกประมาณ1 สัปดาห์ ถึงแล้ว เอาทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มหั่นกันเลย เนี่ยปลาอินทรีบ้าง ดู สดๆกันเลยนะครับ นี่ตัวนี้ประมาณ 2-3 กิโลแล้วนะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวพี่ต่อไปนะครับจะมาดูวิธีการทำน้ำพริกปลาอินทรีกันนะครับว่าจะเป็นยังไงส่วนวันนี้เนี่ยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนดูทุกคนไอ้บัง